สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนในพระเครื่องรางกับผมทีมเทวธรรมนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ วัตถุมงคลที่น่าลงทุนที่เรานำเสนอในช่องวันนี้ก็คือ พระกิ่งฝีพระหัตถ์สมเด็จย่า หรือก็คือพระกิ่งศรีสังวาล พศสองพันห้าร้อยสิบห้า องค์นี้นั่นเองครับ พระกิ่งรุ่นนี้นั้น ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินเททอง สร้างขึ้นเนื่องในวาระครบหกรอบของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ ณ วัดเบญจมบพิตร พระกิ่งรุ่นนี้สมเด็จย่าท่านทรงแสดงฝีพระหัตถ์ให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพและพุทธศิลป์ที่พระองค์ทรงออกแบบเอง อีกทั้งยังได้นิมนต์สุดยอดพระเกจิแห่งยุคปลุกเสก หนึ่งร้อยแปด รูป อาทิเช่น หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปัง หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี และพระเกจิอาจารย์ สายพระอาจารย์มั่นอีกหลายรูปครับ โดยพระกิ่งรุ่นนี้นั้น ใต้ฐานจะต่อโค้ดทั้งหมด สามโค้ดนะครับ ได้แก่ โค้ดตัวเลขด้านบนนะครับ จะเป็นเลข ห้าแปดแปดเจ็ด นะครับ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันครับ อย่างที่สองก็คือโค้ดวันที่จัดสร้างเห็นไหมครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาหนึ่งห้า ครับ และสาม โค้ดลายเซ็นสมเด็จย่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ จะเป็นโค้ดลายเซ็นก็คือสังวาลนะครับ เห็นไหมครับ วิธีดูตำหนิของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือให้ดูขนาดครับ นี่ขนาดความคมชัดเดี๋ยวผมจะเทียบกับเหรียญบาทให้ดูนะครับ นี่ จะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือใต้ฐานครับ ใต้ฐานต้องต่อโค้ดทั้งหมดสามแบบดังที่ได้แจ้งไปนะครับ ของเก๊คือองค์พระจะเบลอร์แล้วก็จะไม่ได้ต่อโค้ดดังกล่าวนะครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ปัจจุบันราคาจะอยู่ที่หลักพันครับ ทั้งนี้ราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความนิยมและสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆครับ ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาหรือมีแล้วอยากปล่อยให้เช่า สามารถทักเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ